ที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งครับ แม่บ้านคนหนึ่งเล่าให้ฟัง บอกว่ามีเพื่อนบ้านแก่คราวลุงละแกเป็นคนไม่รักสัตว์ไม่ชอบหมาไม่ชอบแมว ไม่เลี้ยงปลาไม่เลี้ยงนกไม่เลี้ยงอะไรทั้งนั้นน่ะ แถมยังไปว่าบ้านที่เขาเลี้ยงซะอีกว่ามันว่างกันมากนักหรือยังไงเอาไอ้โน่นไอ้นี่มาเลี้ยง ไม่รู้จะเลี้ยงกันให้มันได้อะไรขึ้นมาเสียเวลาหากินเปล่าๆต้องคอยดูแลมัน ต้องหาข้าวปลาอาหารให้มันกินต้องคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มันต้องพามันไปหาหมอแล้วก็เสียเงินให้หมอเป็นร้อยเป็นพันบางทีเป็นหมื่น มันไม่ใช่ลูกใช่หลานเลือดเนื้อเชื้อไขอะไรของเราสักหน่อยจะต้องไปเอาใจใส่คอยเอาอกเอาใจกันทำไมนักหนาแหมบางทีเรียกลูกเรียกเต้านะบ้ากันหรือเปล่า ไม่มีลูกไม่มีหลานกันมั่งหรือยังไงไปเรียกหมาเรียกแมวเป็นลูกปัญญาอ่อนกันชัดๆเลยน่าเบื่อ แม่บ้านคนนั้นเขาก็สาธยายออกมาในทำนองนี้ แล้วก็เรียกลุงคนนี้ลับหลังว่าลุงแปลก ทั้งๆที่แกก็มีชื่อเสียงเรียงนามของแกแล้วแม่บ้านก็รู้จัก พออยู่ต่อหน้าก็เรียกชื่อจริงพอคล้อยหลังก็เรียกตาแปลก ลุงแปลกคนเนี้ยตามที่แม่บ้านเล่าให้ฟังว่าไม่ค่อยชอบสุงสิงกับบ้านใคร แต่ก็มีเพื่อนคุยกันถูกคออยู่บ้างเหมือนกันก็เพียงไม่กี่คนคนสองคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับแกละเรียกว่าคอเดียวกันว่างั้นเถอะ แกมักจะเดินไปคุยกับเขาแต่พวกนั้นไม่ค่อยมาที่บ้านแก เพราะว่าบ้านแกมันเต็มไปด้วยข้าวของต่างๆนานามากมายจนล้นออกไปนอกบ้านแทบจะไม่มีที่นั่งที่เดิน แกเป็นคนชอบสะสมข้าวของเก่าๆที่ไม่มีค่ามีราคาอะไรอะ โต๊ะเก้าอี้เก่าๆพังๆแกก็ไม่ยอมทิ้ง พวกวิทยุโทรทัศน์เก่าๆเสียๆก็เก็บเอาไว้ หม้อหุงข้าวใช้ไม่ได้เครื่องซักผ้าพังๆ โทรศัพท์หลายเครื่องวางกองอยู่นาฬิกาใส่ถ่านมั่งพัดลม ส่วนใหญ่ที่เห็นก็เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า แกใช้ของเสียหายไปมากมายอย่างนั้นเชียวเหรอเปล่าไม่ใช่ของแกทั้งหมดหรอก เป็นของคนอื่นที่เขาใช้เสียแล้วเขาให้มาหรือบางทีแกก็ขอเขามาบ้าง แล้วเอามาทำไมให้รกบ้าน ทีแรกก็ไม่มีใครรู้แต่พอมีคนถามแกก็บอกว่าเผื่อมันยังใช้ได้อยู่เอาไปซ่อมเสียหน่อย ถ้าใช้ได้ก็ไม่ต้องซื้อใหม่แกว่าอย่างนั้น แกซ่อมเองได้หรือเปล่าบางอย่างแกซ่อมได้นั่นแสดงว่ามันไม่ได้เสียในจุดสำคัญ แกจับจับเสียบเสียบไปมามันก็เกิดใช้การได้ขึ้นมาแกก็ดีใจ แกอยู่บ้านคนเดียวแต่จริงๆแล้วแกมีลูกสาว แต่ลูกสาวไม่ค่อยได้มา ก่อนโน้นนะอยู่ด้วยกันแต่ว่าตอนหลังทำงานไกลเดินทางเสียเงินเสียเวลาเสียสุขภาพ ก็เลยพักเสียใกล้ๆที่ทำงานย่านพระโขนง บางคนพูดว่าคงจะอยากจะอยู่กับผู้ชาย พอเข้าหูแกแกก็ด่าอีปากหมาปากหมูพูดให้คนอื่นเสียหาย ถ้าได้ยินใครพูดแล้วกูจะตบให้ปากฉีกเชียวแกว่างั้น ก็ได้ผลเพราะไม่มีใครเที่ยวพูดไม่ดูตาม้าตาเรือ คือต้องดูซะก่อนว่าแกจะไม่ได้ยินแล้วค่อยกระซิบกระซาบป้องปากคุยกัน ที่ต้องป้องปากก็เพราะบางทีแกอยู่ในบ้านแกแอบอ่านริมฝีปากที่ขยับไปมาเสร็จแล้วแกก็รู้ซะด้วยว่าพูดอะไรกันอยู่ มีคนพูดว่าก่อนนั้นนะแกเป็นตำรวจสันติบาล แล้วก็ได้เคยปลอมตัวเป็นคนบ้าบ้างเป็นคนปัญญาอ่อนบ้างบางทีก็เป็นคนเก็บขยะ อีกทั้งเคยปลอมเป็นพวกรับซื้อของเก่าเพื่อจะหาข่าวสืบจับคนร้ายที่มีคดีติดตัวหลบซ่อนตัวจากเจ้าหน้าที่ ว่ากันว่าแกมีฝีมือดีทีเดียว แกมีปืนด้วยเคยเอาออกมายิงให้ชาวบ้านเห็นอีกด้วย เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่าบ้านหลังหนึ่งเขาเลี้ยงหมาเอาไว้ตัวหนึ่ง แล้วเจ้าหมาตัวนั้นซึ่งเป็นตัวผู้แถวบ้านเขาเรียกกันว่าไอ้ยักษ์เพราะตัวมันโตเบ้อเร่อเลยพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันโคตรดุเลยเที่ยวไล่เห่าไล่กัดคนในซอย เจ้าของบ้านก็ออกจากกลางๆหน่อยทั้งผัวทั้งเมียปากก็ไม่ค่อยจะดีแล้วแถมยังไม่ค่อยจะระมัดระวังหมาของตัวเสียอีก เด็กๆในซอยนี่โดนกัดไปหลายคน3หรือว่า4คนนี่แหละ พอโดนไอ้ยักษ์กัดแล้วก็ไม่มีใครกล้าเอาเรื่องเพราะว่ากลัวเจ้าของ สองผัวเมียเนี่ยเป็นคนชนิดที่ว่าชาวบ้านไม่อยากจะข้องแวะด้วย ไม่ใช่ว่านับหน้าถือตาไม่ใช่เกรงใจ แต่ออกไปทางจะกลัวๆเพราะรู้กันดีว่าถ้าไปแตะเข้าเรื่องมันไม่จบง่ายๆเพราะเป็นคนออกจะชอบหาเรื่องหาราวก็เรียกง่ายๆว่าคนพาลนั่นแหละเป็นคำที่เหมาะสมกับสองคนนี้ มีตัวอย่างที่คนซอยอื่นมาซอยนั้นแล้วโดนไอ้ยักษ์มันงับน่องก็เอาเรื่อง ปรากฏว่าสองผัวเมียออกมายืนเท้าสะเอวด่าเสียป่นปี้ไปหมด หาว่าป้าคนนั้นนะคงจะไปแกล้งหมาของเขามันถึงได้กัดเอา แล้วก็บอกด้วยว่าตามธรรมดาหมาเขาน่ะเป็นหมาที่ดีเชื่อฟังเรียกก็เข้าบ้านอย่างว่าง่ายไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใครเขาเลย ถ้าไม่ไปเกเรมันจะไม่ยุ่งกับใคร ป้าคนนั้นแกก็บอกว่าแกปั่นจักรยานมาดีๆแล้วมันพุ่งพรวดออกมาจากบ้านแล้วมากัดน่องแกจมเขี้ยวเลยไปหาหมอหมดเงินไปหลายตังค์ต้องจ่ายมาเสียดีๆ สองผัวเมียถามว่าเอาจริงๆหรือเปล่าป้าคนนั้นก็บอกว่าเอาจริงๆนะสิสองผัวเมียก็กรากเข้าไปช่วยกันตบหน้าป้าคนละฉาดสองฉาด จนป้าหมุนไปหมุนมาพยายามป้องกันตัวเอง บังเอิญแกมีไม้กระบองที่คงจะเตรียมมาถ้าเจอหมาไล่แกก็เลยคว้ามาฟาดไปฟาดมาสองผัวเมียเจอไม้กระบองเขาก็เข้าไม่ติดเลยพากันล่าถอยแล้วก็ช่วยกันก่นด่าเป็นการใหญ่ ด่าแล้วไม่หนำใจวิ่งกันเข้าไปในบ้านไปปล่อยไอ้ยักษ์ให้มันออกมา ป้าแกเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบปั่นจักรยานหนีทั้งที่ขาแกก็ยังเจ็บปวดอยู่ ก็นับว่าโชคดีที่แกหนีไปได้ แล้วแกก็คิดว่าเจ้าของนี่มันบ้ายิ่งกว่าหมาที่เลี้ยงเอาไว้ซะอีก เรื่องนี้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสองผัวเมียก็โดนปรับกันไปคนละกี่ตังก็ไม่ยอมเล่าให้คนอื่นฟัง เล่าแต่ว่าป้าคนนั้นมาหาเรื่องใส่ตัวเองช่วยไม่ได้ แล้วก็ยังว่าไอ้ยักษ์มันน่าจะฟัดซะให้ตายโหงตายห่าไปเลยคนพยังงั้นไม่น่าเอาไว้ให้รำคาญใจ ก็ไม่ใช่ว่าจะจบแค่นั้นนะ เขายังไปสืบหาบ้านของป้ายังไปหาเรื่องให้แกเดือดร้อน เจอกันตามท้องถนนสวนทางกันก็ด่าลอยลมแล้วก็มีคนเห็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันตามด่าป้าที่ปั่นจักรยาน ป้าแกก็ไม่ยอมแกก็ด่าเขาให้บ้างจะตบแก ท้าให้แกหยุดก่อนป้ารู้ว่าหยุดก็โดนก็เลยไม่หยุดสองคนก็ช่วยกันไล่ใช้เท้าถีบจักรยานจะให้ล้มแต่ไม่ล้มมีคนเขาเห็น เขาก็พากันพูดว่าเอ้ยทำอะไรอย่างนั้น สองผัวเมียอันธพาลก็หันมาด่าคนพูดบอกอย่าเสือก ชาวบ้านที่เห็นความเกเรของสองผัวเมียอย่างนั้นก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวด้วย แต่ก็ยังดีที่ช่วยถ่วงเวลาให้ป้าแกหนีไปได้พ้นคนชั่วร้ายทั้งสองคน พวกเขานั้นมีลูกชายอยู่สองคนลูกชายก็พอๆกันเลยหมายถึงว่าพอๆกับพ่อกับแม่ เที่ยวมีเรื่องมีราวกับพวกวัยรุ่นไปทั่วทั้งในทั้งนอกหมู่บ้านเขารู้กันทั้งซอย แล้วก็แทบจะรู้กันทั้งหมู่บ้านว่าสองหน่อของบ้านนั้นน่ะเป็นจอมเก หนังสือนั่งหาไม่อยากจะเรียนเอาแต่ซิ่งมอเตอร์ไซค์ บ้านนี้เขามีเงินฐานะเขาดี รสนิยมเขาดี รู้กันว่าทำมาหากินมีกิจการตัวเองส่งสินค้าอะไรสักอย่างออกนอกแล้วก็จำหน่ายพวกเครื่องประดับแล้วก็น้ำหอมอีกด้วย ทีนี้ลูกสาวของตาแปลกตาแก่ที่ว่าคนนั้นน่ะ ก็มักจะโดนไอ้ยักษ์หมาบ้านนั้นไล่จักรยานของเธออยู่เป็นประจำตอนที่ยังอยู่บ้านแต่เธอก็ไม่เคยโดนมันกัดเพราะว่าหนีพ้นทุกที ก็เหมือนกับเด็กๆในซอยนั้นไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็เจอไอ้ยักษ์ไล่กัด อย่างที่ว่าไปแล้วแหละ เจ้าของเขาก็รู้ว่าหมาตัวไล่กัดคนอื่นแต่อย่างที่บอกกันแหละ พวกเขามันอันธพาลก็ไม่ยอมล่ามโซ่ แถมยังชอบเผลอเปิดประตูทิ้งเอาไว้ไม่ล็อกให้ดีและบางทีก็เปิดแล้วลืมล็อกไอ้ยักษ์กระแทกประตูเหล็กทีเดียวมันก็เปิดอ้ามันก็พุ่งพรวดออกมาได้แล้ว อยู่มาวันหนึ่งลูกสาวตาแก่แปลกเนี่ยโดนไอ้ยักษ์ไล่กัดแล้วก็กัดเข้าที่น่อง ดีว่าไม่ถึงกับเป็นแผลลึกมากเพราะว่ายกขาหลบซะทันแล้วก็ชาวบ้านที่เห็นก็ตวาดเสียงดังมันก็ตกใจวิ่งหนีเข้าบ้านไป เสียงร้องของลูกสาวทำให้ตาแปลกซึ่งเป็นพ่อออกมาดู แล้วก็เห็นลูกสาวตกใจหน้าซีดตัวสั่นร้องไห้ปล่อยจักรยานล้มลงที่หน้าบ้าน แกก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นลูกสาวก็เล่าให้ฟัง แกฟังแล้วก็พูดออกมาว่า ไอ้นี่หลายทีแล้วพูดเท่านั้นน่ะ แกก็กลับเข้าไปในบ้านเอาปืนพกออกมาแล้วเดินไปที่บ้านไอ้ยักษ์ประตูเปิดอ้าซ่าอยู่ แกตรงเข้าไปที่ประตูบ้านไอ้ยักษ์ก็เห่ากันโชคทำท่าจะเข้ามากัดแก แต่แกปักหลักไม่หนีมันก็เลยไม่กล้าเอาแต่เห่าแล้วเห่าอีกทำท่าดุร้ายแต่ว่าไม่กล้าบุกเข้าถึงตัวแกที่ยืนถือปืนอยู่ในมือ แกก็ร้องถามเข้าไปในบ้านว่าไอ้นี่หมาใครวะ มันกัดลูกสาวกู ปรากฏว่าคนเป็นเมียออกมาคนเป็นผัวไม่อยู่ตอนนั้นยังไม่เย็นยังไม่กลับมาจากข้างนอก แกก็ถามซ้ำว่ามันเป็นหมาใคร คนเป็นเมียตกใจเมื่อเห็นปืนและท่าทางของตาแก่แปลก ก็บอกว่าไม่ใช่หมาที่บ้าน พอบอกไม่ใช่หมาที่บ้านเท่านั้นเองแกก็บอกอ๋องั้นเหรอ งั้นก็เป็นหมาไม่มีเจ้าของอะนะหมาจรจัด แกยิงเปรี้ยงเปรี้ยงกรอกเข้าไปในปากมันขณะที่มันกำลังจะพุ่งเข้าใส่แกพอดี ไอ้ยักษ์ดิ้นพลาดพลาดอยู่ตรงนั้น แล้วแกก็เดินถือปืนกลับบ้าน ชาวบ้านก็นึกกันว่าคงต้องมีเรื่องใหญ่ถึงเป็นถึงตายแน่เดี๋ยวรอให้ฝ่ายชายกลับมาจากทำงานก่อนเถอะ ตาแก่แกก็เลยพาลูกสาวไปหาหมอทำแผลฉีดยาเสียเงินเสียทองไป เย็นวันนั้นที่บ้านของไอ้ยักษ์ ฝ่ายชายกลับมาแล้วพักเดียวเสียงลงเล้งลั่นบ้าน เพื่อนบ้านก็นึกว่าคงต้องคอยหลบลูกกระสุนกันแล้ว แต่มันกลับผิดคาดเพราะว่าเสียงดังกันอยู่แค่ในบ้านเสียงฝ่ายชายด่าเมียว่าทำไมไม่ปิดประตูให้ดีปล่อยให้มันออกไปทำไม แล้วก็ไม่เห็นมีเรื่องมีราวอะไรกัน ทุกวันนี้ตาแปลกนี่ก็ยังอยู่ลูกสาวก็ไปทำงานคนบ้านไอ้ยักษ์ก็ไม่ได้ไปทำอะไรแกแกก็อยู่เป็นปกติดีอยู่ นั่นก็เลยเป็นการแสดงให้เห็นว่าถ้าเจอคนจริงไอ้คนเก่งสองผัวเมียก็จำต้องสงบจำกัดตัวเองอยู่ในขอบเขตเพื่อความปลอดภัยของตัวเองบ้างเหมือนกัน ทีนี้ก็จะเล่าเรื่องตาแก่ที่ยิงหมา แม้ว่ามันจะเป็นหมาที่ดุร้ายก็ตามแต่แกก็มีกรรมติดตัวที่ไปฆ่ามันอย่างนั้น ปรากฏว่าต่อมาแกเป็นโรคที่ปาก ปากเป็นแผลเสร็จแล้วก็บวมอักเสบ ลิ้นบวมคับปากกินข้าวกินปลาไม่ได้ต้องไปนอนที่โรงพยาบาลให้หมอรักษา ให้น้ำเกลือให้อาหารทางสายยาง เขาว่าแกเป็นโรคร้ายบางคนก็บอกโรคเวรโรคกรรม รักษาอยู่หลายเดือนก็กลับมาอยู่บ้านได้ยังไม่ถึงกับตายแต่ก็ไม่ถึงกับหาย ถ้ากินของที่แสลงเข้าไปอย่างของทะเลพวกเนื้อสัตว์อย่างเนื้อวัวอะไรอย่างเนี้ย ก็จะทำพิษก่อให้เกิดบวมขึ้นมาอีก คนแถวนั้นก็พูดกันว่าแกยิงกรอกปากหมาแกก็เลยเป็นโรคที่ปากครับ เรื่องของอีลอกจองเวรเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านทุ่งดอนครับ ที่บ้าน ทุ่งดอนนี่มีครอบครัวของนายสอนนายสอนนี่เป็นผู้ใหญ่บ้าน มีลูกสาวกับลูกชายอย่างละคน นายสอนนี่แกมีเมียสองคนเมียหลวงชื่อนางช้อยเมียน้อยชื่อนางปาน นางช้อยเมียหลวงนี่มีลูกสาวชื่อฟ้า ส่วนนางปานเมียน้อยเนี่ยมีลูกชายชื่อเดี่ยว ทั้งหมดอยู่บ้านเดียวกันก็ปรองดองกันดีไม่ทะเลาะตบตีกัน ชาวบ้านหลายคนก็พากันอิจฉาบางคนก็ชื่นชม เมียผู้ใหญ่สอนนี่สวยทั้งสองคน นางช้อยนี่ผิวขาว ส่วนนางปานนั้นผิวสองสีแต่ก็ดูคมขำ ลูกสองคนก็รักกันดีชีวิตก็ดูดีมีความสุข แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าลูกสาวผู้ใหญ่นั้นนะป่วยเป็นโรคเรื้อนกวาง นิ้วมือนิ้วเท้ามันจะค่อยๆกุดไปทีละน้อยทีละน้อยโดยไม่เจ็บไม่ปวด สังเกตเห็นก็ต่อเมื่อนิ้วชี้ด้านซ้ายมันหดหายไปเหลือแต่เล็บมืออยู่นิดเดียวก็เลยไปหาหมอ หมอบอกเป็นสะเก็ดเงินหรือว่าเรื้อนกวางนั่นเอง ถึงจะไม่ติดต่อ แต่ถ้ามีคนรู้ก็จะรังเกียจ ตามแผ่นหลังก็เริ่มมีผื่นคันรักษาไม่หาย ผู้ใหญ่สอนก็หาสมุนไพรที่ไหนว่าดีก็เอามารักษาลูกสาวคนสวย ตอนนี้ฟ้าเริ่มเดินไม่ค่อยถนัดแล้วเพราะเอ็นที่ขามันยึดมันก้าวเดินลำบาก ฟ้าก็อับอายไม่ออกไปไหนอยู่แต่บ้าน ความงามของฟ้านี่ร่ำลือไปก็มีคนส่งผู้ใหญ่มาทาบทามสู่ขอ แต่ทางผู้ใหญ่สอนก็ปฏิเสธไปทุกราย ทั้งที่มีแต่คนที่มีฐานะดีมาขอเนี่ยชาวบ้านก็ว่าผู้ใหญ่สอนมันหวงลูกสาวเกินไป อีกหน่อยต้องขึ้นคานแน่นอนว่างั้น ช่วงนี้ฟ้าก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านงานบ้านใครก็ไม่ได้ไปวัดก็ไม่ได้ไป ชาวบ้านก็สงสัยว่าทำไมไม่เห็นฟ้าไปไหนยังอยู่ที่บ้านหรือเปล่า ตัวนางช้อยก็ต้องโกหกว่า ไปอยู่ดูแลย่าอีกตำบลหนึ่ง ฟ้านั้นก็ตรอมตรมใจร้องไห้ทุกวัน นางปานแม่เลี้ยงก็สงสารคอยทายาที่หลังให้ นับวันก็จะลุกลามไปเรื่อย ผู้ใหญ่สอนแกอดคิดถึงเวรกรรมที่แกเคยก่อกับหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่งไม่ได้ ตอนสมัยหนุ่มๆนะมีหมาตัวหนึ่งชื่ออีลอก เป็นหมาที่บ้านพ่อแม่ผู้ใหญ่เขาเลี้ยงไว้ตัวมันใหญ่ ตอนมันเริ่มแก่นี่มันเป็นขี้เรื้อนขนร่วงหมดนอนตรงไหนก็เอาเท้าเกาขี้เรื้อนแกรกแกรกอยู่เป็นประจำมันชอบนอนข้างอ่างล้างเท้าตรงนั้นนะเพราะว่าดินมันจะชื้นมันเย็นอีลอกมันก็ชอบมานอน ผู้ใหญ่สอนเห็นมันทีไรก็จะเตะจะถีบมันอยู่เป็นประจำ พ่อก็จะบอกว่าอย่าไปทำมันมันแก่แล้ว ผู้ใหญ่สอนก็บอกว่าเอามันไปปล่อยวัดเถอะ จ้างคนมาจับไปเนื้อตัวน่าเกลียดเดี๋ยวตัวอื่นก็จะพลอยติดขี้เรื้อนไปด้วย แม่ก็จะเอาน้ำหน่อไม้ดองราดตัวอีลอกเพราะว่าคนโบราณเขาบอกว่า ราดด้วยน้ำดอกไม้ดองมันจะหายเป็นขี้เรื้อน แต่อีลอกมันก็ไม่หายสักที โดนราดทีไรก็ปวดแสบปวดร้อนวิ่งร้องเองเองเอง ผู้ใหญ่สอนเห็นก็หมั่นไส้ เตะซ้ำเข้าที่ท้องมันอย่างแรงครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงมันจะถูกผู้ใหญ่สอนทุบตีเตะอยู่บ่อยบ่อยๆมันก็ไม่วายกระดิกหางให้ ด้วยความรักและซื่อสัตย์กับเจ้าของ แต่ความเมตตาสักนิดจากผู้ใหญ่สอนในตอนนั้นไม่มี วันหนึ่งอีลอกมันกัดกินต้นหญ้ามันคงจะไม่สบายมันเหมือนกับต้นหญ้าเป็นยาอะไรของมันเนี่ยมันกินแล้วมันก็สำรอกออกมา พ่อของผู้ใหญ่ก็เอาพลั่วแซะเศษหญ้าเศษอาหารที่อีลอกสำรอกออกมาไปทิ้ง ผู้ใหญ่กลับมาจากสวนมะม่วงเห็นเข้าก็โกรธที่อีลอกเป็นแบบนั้นก็กระทืบไปที่ท้องของมันอย่างแรงไป 2-3 ที คราวนี้มันไม่วิ่งหนีเพราะมันหมดแรงเพราะมันป่วย พ่อแม่ก็ห้ามมาอย่าไปทำมันเลยมันอยู่กับเรามาตั้งนานแล้ว บาปกรรม มันคงไม่สบายมันถึงจะไปกินหญ้า หมาเนี่ยมันรู้ว่าหญ้าชนิดไหนนี่เป็นยาของมัน รุ่งเช้าเมื่อทุกคนกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัวจะไปสวน ผู้ใหญ่สอนลงจากเรือนมาก่อนก็เห็นอีลอกนอนอยู่ข้างอ่างล้างเท้ามีกองอุจจาระปนเลือดอยู่ข้างๆที่อีลอกมันถ่ายไว้ มันเห็นผู้ใหญ่สอนมันก็นอนกระดิกหางให้ 2-3 ครั้งอย่างหมดแรง เมื่อผู้ใหญ่เห็นว่ามันถ่ายไว้ข้างๆที่นอนมันไม่ยอมไปถ่ายที่อื่นเช่นเคยก็โมโห กระทืบมันซ้ำเลือดทะลักออกมาจากปากเลยทีนี้ พ่อกับแม่ก็รีบห้าม พ่อก็บอกว่าเอ็งทำมันทำไมไอ้สอน บาปกรรมมันป่วยอยู่พอแล้วพอพอพออย่าไปทำมัน ผู้ใหญ่ก็บอกว่าให้มันตายตายไปเลยเกลียดจริงๆอีขี้เรื้อนนี่ อีลอกมันมองผู้ใหญ่สอนด้วยสายตาที่น่าสงสาร เหมือนมันไม่มีทีท่าจะโกรธ เสร็จแล้วมันก็กระอักเลือดออกมามันคงจะช้ำในเพราะถูกเตะถูกกระทืบบ่อย อยู่มาสักพักก็สิ้นใจ พ่อกับผู้ใหญ่ผ่อนก็ช่วยกันขุดหลุมฝังมันที่ท้ายสวนเอามันไปใส่กระสอบไปฝัง จบชีวิตอีลอกหมาขี้เรื้อนที่น่าสงสาร ผู้ใหญ่สอนแกมาสำนึกผิดได้ก็ตอนที่ฟ้าลูกสาวแกป่วยมีอาการป่วยลุกลามไปเรื่อย คันตามเนื้อตามตัว สายตาของฟ้าที่มักจะมีน้ำตาคลอนี่มันช่างเหมือนกับสายตาของอีลอกที่เคยมองผู้ใหญ่ ของทะเลของหมักดองนี่ฟ้าต้องงดหน่อไม้ที่ฟ้าเคยชอบนางช้อยก็ไม่ให้กิน วันนี้เจ้าเดี่ยวน้องชายขุดหน่อไม้มาเต็มกระบุงเอามาลอกให้ แล้วก็ให้นางปานผู้เป็นแม่ต้มไว้จิ้มน้ำพริกเป็นหน่อไม้ลวกหน่อไม่ใหญ่ นางปานก็ไปจัดการต้ม ฟ้าก็บอกกับเดี่ยวน้องชายบอกว่าพี่อยากกินหน่อไม้จังเลยไม่ได้กินมานานมากแล้ว หน่อไม้ของโปรดพี่เลย เดี่ยวก็บอกว่าพี่ป่วยอยู่แม่บอกกินไม่ได้นะรอให้หายก่อนเดี๋ยวฉันจะหามาให้กินเต็มที่เลย ไอ้เดี่ยว เอ็งคิดว่าพี่จะหายเหรอ4 ปีแล้วที่มันเป็นเนี่ยถ้าจะหายมันคงหายไปนานแล้วมันไม่ใช่หน่อไม้ดองเนี่ยมันเพิ่งจะขุดมาสดๆพี่อยากกินแต่ว่าทุกคนคงจะไม่ยอม พี่เบื่อกับข้าวอยากจะกินน้ำพริกบ้างเดี่ยวก็บอกว่ากะปิจะทำให้คันนะ เดี่ยวก็สงสารพี่สาว เดี๋ยวรอพ่อแม่ออกไปก่อนไปบ้านงานบวชก่อนพี่ค่อยไปกินให้สมอยากเลยนะเดี่ยวบอกพี่สาวอย่างนั้น ฟ้าก็บอกว่าจริงด้วยวันนี้มีงานบวชบ้านป้าสม ดีแล้วเดี๋ยวพี่จะกินให้สมอยากเลย จะกินก็คันไม่กินก็คันอยู่แล้วอะ เดี่ยวก็บอกว่าคันนะไม่เท่าไรหรอกแต่มันจะลุกลามหรือเปล่านะพี่ช่างมันเถอะพี่ปลงซะแล้วมันเป็นกรรมของพี่เองพี่คงจะอยู่กับโรคนี้ได้ไม่นานหรอก เดี่ยวก็บอกว่าโรคเนี้ยมันไม่ตายง่ายๆหรอกพี่อย่าพูดอย่างนั้นสิอาจจะมียาดีรักษาพี่หายก็ได้ ฟ้าก็หันมายิ้มให้น้องชายต่างแม่ วันนี้ฟ้าก็ได้กินหน่อไม้จิ้มน้ำพริกสมใจอยาก พอตกกลางคืนมันก็คันคันชนิดไม่ได้หลับไม่ได้นอนเอาไม้เกาหลังเกาจนเลือดออกซิบๆก็ไม่มีทีท่าจะหายคันมันลุกลามคันไปทั่วแผ่นหลัง ต้นแขนก็คัน จะเรียกแม่มาทายาก็เกรงใจเพราะมันดึกแล้ว ฟ้าคงจะน้อยใจในโชคชะตาก็ไปเคาะเรียกน้องชายเบาๆเจ้าเดียวที่เป็นห่วงพี่สาวอยู่แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับเมื่อได้ยินเสียงก็รีบลุกขึ้นมาเปิดประตู พี่ฟ้า โรคกำเริบหรือเปล่า พี่คันที่หลังมากเลย ที่แขนน่ะพี่ทายาได้แต่ที่หลังน่ะพี่ทาไม่ถึง จะเรียกแม่ก็เกรงใจ ไม่เป็นไรหรอกงั้นฉันจะทายาให้พี่พี่หยิบยามาหรือเปล่ามาเข้ามาในห้องเข้ามานี้กินยาหรือยังล่ะพี่ กินแล้วเสร็จแล้วฟ้าก็ให้เดี่ยวเปิดเสื้อทายาที่หลังให้ เดี่ยวก็ตกใจที่เห็นเลือดซึมไปทั่ว พี่เอาไม้เกาหลังแรงขนาดนี้เชียวเหรอเลือดออกเลยอ่ะ พี่เกาเองแหละ พี่นี่มีเวรมีกรรมเหลือเกินจะกินอะไรที่ชอบก็กินไม่ได้ต้องมาเป็นแบบเนี้ย เดี่ยวก็ปลอบใจพี่สาว พี่อย่าคิดมากเลยนะพี่คนอื่นเขาลำบากกว่าเราก็มีเยอะแยะ ฟ้ากลับมานอนก็นอนไม่หลับ ถึงความคันจะทุเลาลงบ้างแต่ฟ้าก็เบื่อชีวิตที่ต้องอยู่แต่ในบ้าน ที่ใบหน้าก็เริ่มเป็นวงแดงๆคันๆเดินก็ไม่ถนัดปวดเส้นไปทั้งเนื้อทั้งตัว เสร็จแล้วก็ตัดสินใจลงไปกินยาฆ่าหญ้าที่ใต้ถุนเรือนจบชีวิตที่แสนจะอาภัพ เมื่อทุกคนรู้เรื่องก็ตกใจแม่ทั้งสองถึงกับลมใส่ ผู้ใหญ่สอนช้อนเอาร่างลูกสาวอุ้มขึ้นเรือน ในตาของฟ้าเบิกโพลงผู้ใหญ่สอนมองก็นึกถึงในตาของหมาก็คืออีลอก ที่ตัวเองทำร้ายมันจนตาย ผู้ใหญ่สอนถึงก็พูดว่าอีลอก มึงแค้นกูทำไมมึงไม่มาลงที่ตัวกูมึงมาทำกับลูกกูทำไม กูปวดใจเหลือเกินหรือว่ามึงมาเกิดเป็นลูกสาวกูแกพูดแล้วแกก็ร้องไห้ ชาวบ้านรู้ข่าวก็มากันเต็มบ้าน บ้างก็ว่าฟ้าตายแบบเนี้ยทำไมไม่เอาไปวัดผู้ใหญ่ก็บอกว่าบ้านมันเคยอยู่ตั้งแต่เล็ก ยามมันตายจะผลักไสมันไปวัดมันไม่ใจดำไปหน่อยเหรอสวดที่บ้านนี่แหละแล้วค่อยเอาไปวัด หลายคนก็สงสัยว่าทำไมอยู่ๆฟ้าก็กินยาตาย เดี่ยวก็เลยเล่าให้ฟังว่าฟ้าเนี่ยป่วยมานานคงจะหมดกำลังใจถึงฆ่าตัวตาย ก็มีแต่คนสงสารฟ้าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า หลังจากงานศพผ่านพ้นไปผู้ใหญ่สอนก็ตรอมใจล้มป่วย แล้วก็เล่าเรื่องที่ตัวเองเคยก่อกรรมกับอีลอกหมาขี้เรื้อนไว้ให้ลูกชายฟัง เดี่ยวก็สงสารพ่อกับพี่สาวบอกพ่อให้เข้มแข็ง ตัวเองจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้ทุกคนรวมทั้งอีลอก ขอให้พ่อทำใจให้ดีๆ ผู้ใหญ่สอนได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจที่ลูกจะบวชให้ก็มีกำลังใจกินข้าวกินปลา เดี่ยวก็บอกว่าพ่อหายเร็วๆนะจะได้มีแรงสะพายบาตรส่งลูกเข้าโบสถ์ นางช้อยนางปานก็ดีใจที่จะได้บวชลูกชาย นางช้อยเมียหลวงก็บอกว่านางปานข้าไม่ใช่แม่มันแล้วข้าจะได้บุญหรือเปล่าวะ นางปานก็บอกได้สิพี่ช้อย พี่ก็ช่วยเลี้ยงมันมาไม่เคยดุด่ามันตั้งแต่ฉันก้าวเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับพี่บุญคุณพี่เนี่ยมีมากมายฉันกับลูกไม่คิดว่าพี่เป็นคนอื่นหรอกนางช้อยก็ร้องไห้ ข้ามันบุญน้อย ลูกสาวก็มาตายจากข้าไม่เหลือใครแล้ว โธ่พี่ช้อย พี่ก็ยังมีลูกชายอีกคนนะไอ้เดี่ยวมันก็รักพี่เหมือนกับแม่แท้ๆฟ้าน่ะมันไปสบายแล้วละ เรื่องนี้ท่านผู้ฟังสอนให้รู้ว่าหมามันก็มีชีวิตจิตใจมันก็รู้สึกหิวรู้สึกเจ็บปวดเหมือนคน แต่อาจจะมีความดีกว่าคนบางคนเพราะว่าหมาเนี่ยมันมีความซื่อสัตย์ จะเตะจะถีบจะตีมันกี่ครั้งมันก็ยังกระดิกหางให้เจ้าของเสมอ เพราะฉะนั้น ควรจะต้องมีความเมตตาปราณีกับสัตว์เลี้ยงครับ อย่าไปทำร้ายให้เกิดเวรเกิดกรรมเหมือนกับเรื่องนี้เลยครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ